การตรวจสอบทุก ยี่สิบ ชั่วโมง การอัดจาระบีตามจุดต่างๆ สามารถทำได้โดยกระบอกอัดจาระบี อัดจาระบีตามจุดต่างๆ ทุก ยี่สิบ ชั่วโมง ดังนี้ หนึ่ง ชุดตุ๊กตาคานล้อหน้า ด้านหน้าและด้านหลัง สอง จุด สอง ข้อต่อชุดควบคุมการเลี้ยว หนึ่ง จุด สาม แกนเพลาแป้นเหยียบเบรกและแกนเพลาแป้นเหยียบคลัตช์ สาม จุด สี่ ทาที่ขั้วแบตเตอรี่ สอง จุด ห้า ก้านต่อแขนยกด้านขวา สอง จุด หก แขนกลาง สอง จุด เจ็ด เพลาแขนไฮดรอลิก สอง จุด แปด ลูกหมากคันชักคันส่ง สี่ จุด ข้อสำคัญ ถ้าแทรกเตอร์ทำงานในพื้นที่เปียกชื้นและมีน้ำขังหรือโคลนตมจำเป็นต้องอัดจาระบีให้บ่อยกว่าที่กำหนดเพื่อป้องกันการเสียหายของชิ้นส่วนและควรเลือกใช้จาระบีอเนกประสงค์ที่ทนน้ำและความร้อน